จงให้กับคนที่เห็นคุณค่านะคะ เพราะถ้าคุณให้กับคนที่ไม่เห็นค่า สิ่งนั้นจะเหมือนคุณไม่ได้ให้เลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้กับคนที่เห็นคุณค่า สิ่งนั้นที่คุณให้จะไปทวีคูณและต่อยอดเป็นประโยชน์มากมายให้กับโลกนี้ มันไม่ใช่แค่การให้ใครสักคนนะ แต่มันเหมือนการให้ที่ช่วยเหลือสังคมหรืออะไรด้วยนะคะ จริง ๆ ตอนนี้นิดหน่อยกำลังจะไปบริจาคของที่ภาคเหนือใช่ไหมเราก็ดูที่หลาย ๆ ที่ แต่ที่เราดูเนี่ยนอกจากจะลำบากหรือขาดแคลนจริงๆเนี่ยนิดหน่อยจะให้ทั้งบริจาคเงินด้วยบริจาคของด้วยแล้วก็บริจาคความรู้ด้วย สิ่งที่หน่อยสอนเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้ไหม แล้วสิ่งนั้นมันจะทวีคุณค่ามากกว่า เพราะปกติเนี่ยนิดหน่อยบริจาคเงินบริจาคของให้กับเด็กๆกำพร้าหรือมูลนิธิต่างๆ อยู่แล้วนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็มานั่งคิดว่าถ้าเราอยากจะทำให้มันยั่งยืนจริงๆเนี่ยการให้เนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่เขาสอนให้เขาหาปลาได้ในปัจจุบันนี้และอนาคตด้วย ไม่ได้สอนสิ่งที่มันมีอยู่แล้วหรือแบบเดิม แต่มันจะสอนให้เด็กๆ รุ่นใหม่ๆ เห็นความฝันใหม่ๆ เห็นสิ่งเป็นไปได้ใหม่ๆ คือการทำให้ประเทศเจริญเนี่ยมันไม่ใช่แค่กรุงเทพ มันคือจริง ๆ แล้วมันคือคนไทยทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นนิดหน่อยก็จะช่วยได้เท่าที่ช่วย เพราะมันเป็นสิ่งที่อยากทำอยู่แล้ว เป็น mission ในชีวิตนิดหน่อยอยู่แล้ว เราอาจจะไม่ได้เฮ้ย3วันจบเราจะทำโครงการแบบนี้ตลอดชีวิตที่เหลือของนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็จะไปเรื่อยๆ แต่เราต้องหาที่ที่สิ่งนั้นจะต่อยอดได้มากที่สุด แล้วลูกศิษย์ก็แบบรวมกันช่วยกันด้วย ทุกคนก็เลยเกิดเป็นโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเหมือนที่หน่อยบอก การให้นั้นจะสมบูรณ์ ถ้าเราให้กับคนที่เห็นคุณค่า และสิ่งนั้นจะไปทวีคูณและต่อยอดได้มากกว่าที่เราให้อีก เพราะฉะนั้นใครมาเจอกันได้นะคะ แล้วนิดหน่อยจะมีไปบรรยายที่ภาคเหนือ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดอีกทีหน้าเพจ แล้วก็ถ้าใครที่อยากทำธุรกิจอยากเป็นแคมป์สร้างตัวตน อีก part หนึ่งคือนิดหน่อยจะไปสอนแคมป์สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วยที่เชียงใหม่นะ3วัน 2 คืน แคมป์นี้ก็จะจัดหนักจัดเต็มเลยใครที่ยังไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์ใครมีธุรกิจอยู่แล้วแต่อยู่ในออฟไลน์ บอกเลยว่าอันนี้เราจะพลิกเกมแล้ว สิ่งที่เราทำอยู่คือการสร้างตัวตนแบบยั่งยืนนะไม่ใช่การสร้างตัวตนแค่เรามาบอกว่าเรารวยแค่ไหนไม่ใช่ สร้างตัวตนในแบบที่ยั่งยืน คุณได้ธุรกิจของคุณเพิ่มมูลค่าด้วย และคุณช่วยเหลือสังคมได้ด้วย เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ทักไปสอบถามได้ที่ Line แอดนะคะแอดครูนิดหน่อยนะ @KRUNIZZNOI สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ